สบายดีพี่น้องวัตถุทุกคนมาของสวัสดีอย่างจ๋ามาค่ะ กินข้าวค่ะตำหมกฮงกับทอดปลานิ่นค่ะน้องจ๋าส้มตำ ทอดปลานิ่นก็ส้มตำค่ะน้องจ๋า ทอดกรอบๆเลยค่ะพ่อใหญ่เราอยากกินแบบนี้แล้วว่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋าตั้งกล้องนี้นะคะเนาะ อืม
สวัสดีครับกินข้าวกันด้วยครับเด้อทอดปลาส้มตำ
เดี๋ยวน้องแวบมา ทอดปลากับส้มตำพี่น้องจ๋า
สองอย่าง
อันนี้ น่าอร่อยไหมคะนี่ เอากินกินนะกินนะพ่อใหญ่พี่น้องจ๋าน้องแวบแล้วตักของจิ้มด้วยอยู่ สวัสดีป้าลุงพร้อมนั่งสวัสดีค่ะนี่ดิ
สวัสดีค่ะ
ป้าลุง
สวัสดีค่ะป้าลุง
กินหยัง
กินข้าวด้วยจ้า
นี่ค่ะน้องแบบนะคะตามห้องค่ะ ทอดปลาเน้นค่ะเอากินเอาของไหม
อืม
แค่เก็บถ้วยคือบัวไหวไก่แต่ของเอาเนี้ยไปเนี่ยส่วนจิ้มอะไรส่วนน้ำจิ้ม อย่าไปเรียกไงเอาเลยเอา กินค่ะกินค่ะ ตำหง ตำหงพี่น้องตำหงแซ่บแซ่บ ตำปูปลาร้าแต่ว่ามีแต่ปลาร้าซื้อ แซ่บครับ ตอนนี้มันตำแซ่บ สามสิบบาท ตำปูละ ผมกินในน้ำเข้าไปใส่ ใส่ดิ ลืมเลย ลืมเหรอ แกจะจำตัวอะไร เป็นไง
อืม
แกจะจำตัวอะไร ก็มาแค่สองสิละ คือว่า นั่งเอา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 
ขอบคุณค่ะ
ท้องมันหน่อยพนักจิโอ้ยคือหอนแต่พอ คือกินได้
บวม
อ้ายหอน มันจะออกมาจากหม้อกระทะไหมไหม ไปเก็บเลย
ว่ามันแข็งกว่าหนึ่ง
อืม
ตัวตัวใหญ่
มันไง
อืม
มันเป็นซื้อวันนี้มันเนี่ยมีต้องมีตอนนี้ก็สั่งเหล้ามากอื่นบอก นี่มาพอ
อืม
สั่งเหล้ามาตัวหน่อยมันกรอบกรอบดี
อืม
มันกรอบกรอบไปแล้วพอตัวมันไง
อืมแข็ง
มันแข็งนะ ตำสมแม่นะ แซ่บเลย แต่มันใช้แซ่บให้แซ่บ หกสามสิบบาทแซ่บแซ่บ ซ้อนตังแล้ว เมื่อกรอบอยู่น่ะ กรอบไหม
กระดูกกระดูกเต็ม
ปลา ปลาไม่มีกระดูกค่ะก้างค่ะ ปลากับไก่มันต่างกันนะ ไก่ก็เยอะหัวกระดูก โอ้ยหอนเด็ด เขาจะทอดแดดใหม่ๆพี่น้องเลย ยังเนียนเจียงหงแง่แง่เหรอ แม่มันกินห่อพับแล้วกินพับห่อเมีย ตำหุงแซ่บๆแบบมือเอาไปใส่สิตักไปสิตักเอาไหม เอาจับดู อืม เหาะนะ
อ่ะ หลัง เกี่ยวกับมีอะไรปะ ผู้ใหญ่
จากมันนี่ด้วย แต่แม่ แม่มันกินดีมันใหญ่มันดีดี
อืม
แม่ว่ามันกินดีเหรอ
อืม
มันใหญ่เพราะมันยังดีเลย
ไปนั่งรู้มันกินกับกับกับ
มันคือม้าม้ากลับกลับเป็นเดือนหมดอย่าง บ้านติดถนนมันก็เสียงดังเลยพี่น้องเด้อ
กินแล้วเก็บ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 ไปนะ
อืมมาตรงของนะอืม
แม่
อืม บอกน้องเลยสิถาม แบบมึงเขาก็ยัง ตอบแน่แบบมึงเขาก็ยัง
แพรวาอยากกินตอนอยากกินตอน
นั่นถาม
เรื่องกลางไว้คุณแน่
ไม่กลับแน่เจ้
อืมไม่ค่อยอารมณ์หลังเรียกว่าน่ะ
อืม
อืม
เอิ้นแบบอ่ะ บอกเรียกเบิร์นเจ้าเอิ้นแบบน่ะ เอิ้นเจ้านี่นะเอิ้นแบบมา ย่านถึงน้ำเนี่ย
คุณหาแล้วก็ไม่รองดังเท่าไหร่ ตอนนี้มันคุณหารองดังนะเนี่ย
คุณหาเนี่ย
อืม
อืมตรงไหนเนี่ย หากินก่อนฮะ ต้องมากวน
นอนเฝ้าคือเขา ก็เลยกินเอา
เขาจะเปิดกระเป๋ายันพวกเขา
เล่นเล่นเขาออกขึ้นช่วย
มา ว่าเฮ้ยอะไรบึงตัวเก่าขึ้น
มันชอบสวนทาง
ก็เปิดประตูให้ละ เจ้า มันจะตัดทำไม
แล้วมันก็อยากเขาแล้วใคร ไปลงกระโดดออกขึ้น มันมันเป็นไปยก
ไอ้ตัวกูใส่ ในห้องนะ ห้องตัวไหน
จำพามาท้ายมันค่อยเคยให้มันแล้วตอนนั้น เออ เออรับก็วิ่งยก เคยกินอยู่
มันจะเมียนของมากเพิ่งเห็นจริงขี่มันอยู่ ร้านไปไปเลยเนาะ เปิดหน้าต่าง
ก็รีสอร์ทก็ไม่ค่อยมีแท้
มันก็มากิน
หาลงมาจากมากินมั้ย
เนี่ยมันกินไปเลย สั่งป่าครับผม สั่งป่าไปนี่
ก็ไปเงี้ยอยู่นู่นเด้ แมวมันไปเงี้ยอยู่ฟ้าอยู่ในเดี๋ยวจุก มันอยู่สูงเอาไปถึง
เอาพี่น้องจ๋า
เดี๋ยว
คลิปยาวเลยครับพ่อ เอาแรมเดี๋ยวเรื่องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อฝากพี่น้องกดกระดิ่งจ้าเอาสวัสดีค่ะเอาไหม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย